สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กับเกม Delta Force นะครับผม พอดีผมเพิ่งไปได้ปืนใหม่มานะครับ KC17 เนี่ย เปิดปลดมาจากโหมด Operation นะครับ ก็ถ้าไปวิ่งเล่นใน map สักแป๊บนึงในโหมด Easy เนาะ ด่าน Zero Dam เนี่ย เดี๋ยวก็ได้มาเองนะครับ พร้อม skin อันนี้ด้วย KC17 เนี่ยสำหรับสายหมอเนาะ โอเค เดี๋ยวเป็นยังไงไปดูกันดีกว่า Let's go มาดีวะ
ปืนของแฟนมา
เออ อุ้ย
โอ้ย
อย่างไรเรา กูชุบเฉพาะคนที่กูอยากชุบนั่นแหละ <laughs> ยังคนเหี้ย อุ้ยว่าไงน้อง
โอ้ย เอ้ยได้อยู่ปืนแจ๋งอยู่แจ๋วอยู่
ปืนอะไรวะที่ใช้
จำชื่อไม่ได้อะลืม มันเป็นปืนเดียวของ Engineer ที่มัน
โอ้
ยิงไวขนาดเนี้ย
M7 อ่ะ
ครับเดี๋ยวเราดูชื่อ มันคือ M14
อ๋อ M14
มันแต่งเสร็จแล้วแม่งเหมือนเป็นไอ้นี่เลย
อะไรวะ
SMG
ใช่เหรอไฟเรทมันเยอะเหรอ
อืมใช่ แต่มาพร้อมกับความดีดอะไอ้เหี้ย คือถ้าระยะไกลอะโอ้แบบโคตรดีอะ
<laughs> ที่อ๋อนี่มัน ระยะกลางระยะไกลไม่ได้เลย
แต่พอแบบ ออกระยะปุ๊บนะเรียบร้อยเลย <laughs> ออกระยะปุ๊บอย่าหวังว่าจะฆ่าใครได้เลย
<laughs> อื
อันนี้มึงอะไร
ม ฮะกู
มาแล้วนน
ไหนไหน อ๋อ โอ้ยสวย
โอ้เยอะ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 
เฮ้ยเยอะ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 
โดนไฟกูอยู่
เออ โอเคตาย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 ซ้ายเข้าซ้ายเข้า น่าจะมีเพื่อนเก็บ
โลมันโลแล้วมันโลแล้ว
โอเค
มันหลบไปอยู่หลังกำแพง
โอ้โหเยอะว่ะ แม่งแทบ จะตรึงกำลังไว้ตรงนี้หมดแล้วไอ้สัตว์
เอ้าเฮียมันเข้ามาในบ้านแล้ว
เอ้า
เอาไม่ใช่ไม่ใช่อยู่ในบ้านอยู่ในบ้านตรงข้ามไม่ใช่แม่งสไน นายหี
โอ้ยไอ้สัตว์เออ
เข้ามาในบ้านแล้วนะ
กูตายละ ไม่น่าใช่
โอ้ดีจังโว้ย
โอ้ยโอ้โห อร่อยเหาะ
ไอ้เหี้ย ระยะอะ <laughs> ออกระยะกูร้องเลยไอ้เหี้ย
อุ้ยโอ้โหเฮ้ย โอ้ยจะตกใจ
อยู่ไหนกันวะ
ประเด็นคืออะไรว่า A3 เลยไม่ได้ไปเอาเลยนะ
อยู่หลังกำแพง
ใช่
ในบ้านในบ้าน
ไป
โอ้ย
โอ้ ยติด
double kill
แย่แม่งเสียจังหวะหมดเลยสัตว์ โอ้ติดอีกแล้วมึงช่วยแบบว่า
มีคนอยู่บนนั้นเนี่ยวะ คนอยู่หลังกำแพงกู ไอ้สัตว์ โอ้ยปืนแม่งโคตรดีเลยวะ
M14 อะนะ
<laughs> เออดีแค่ระยะนี้จริงๆไอ้เหี้ย
<laughs> มึงบิ้วระยะใกล้มาเปล่า
กูลองบิวระยะไกลแล้วเหี้ยเหมือนเดิม
อ๋อไอ้คือโอเค รู้เรื่อง
กูไปดูคลิปคนแต่งระยะไกลมา
เป็นไงบ้าง
กูก็ลองมาใช้ไอ้เหี้ยก็ยังดีดชิบหายอยู่ดีอะ
อืม มึง calibrate ยังอะ
calibrate ละแม่งโคตรนี่ก็ยังดีเหมือนเดิมอะ
ไอ้เหี้ย มันดีดออกข้างหรือดีดขึ้นบน
ยิงทีนัดก็ ดีขึ้นขึ้นบน
อ๋อไอเรียกว่าอะไรวะ ไอแผงอะมึงใช้เป็น Ranger หรือใช้เป็นอะไร
ใส่เป็น control แล้วล่ะเพราะว่าตอนแรกอะลองใส่เป็นที่มันเป็น handling อะ
อืม ดีดหนักเลยอะ
ดีดหนักกว่าเดิม มัน handling ไม่ได้ช่วยเรื่องคุมปืนใช่ไหมล่ะ
อืม control ส่วนใหญ่
มันช่วยเรื่องยกปืน
ใช่ โอ้ย ตอนนึงนะบิ๊ก อ๋อโอเคเพื่อนมาช่วยละ
สามชาอยู่เลย
โอ้โหมึงดูดิ มันยึดขึ้นมันจะยึดขึ้นมันจะยึดขึ้น แชบแชบแชบนี่เขาเรียกว่าหลบ ล็อกหลบล็อกหลบ อืม
โอ้
โอ้ยเฮียอะไรเนี่ยโอ้โหโอ้โหไอสัตว์ <laughs> ใครแม่งยิงบ้านถล่มลงมาใส่กูเนี่ย
อ้าวแม่งได้คืนไปสองอันละ
ใช่ใช่ โอ้ย แม่งเอ้ยกูลากเมาส์ไม่ทัน
โอ้ยอะไรวะ
โอ้โห เฮียอะไรอ่ะ สวัสดีครับพี่
โอ้โหหมายความว่า
มันเยอะเยอะมันมาอ้อมอ้อมหลังบ้านมา อือ อุ้ยแม่ง
โอ้เฮีย ให้กู reload แป๊บนึงได้ไหม
ไม่น่า <laughs> เยอะชิบหายไอ้ที่มึงดูแม่งโถมกันมาแบบ
อือหือ
ขบวนอ่ะ เฮ้ย
ข้างนอก
โอ้โหแม่งเอ้ย เออ
เออ
เจ๊งเลย กลางเกม
โทษที
โอ้โห อย่างไหลวา
อย่างไรวะอย่างไรอ่ะ
อย่างไหลวา
อย่างตงมา
อย่างไหลวาพิสโตโกไอซ์รู้จักว่าไอ้น้อง
ดิงดองดิงดอง
เน้ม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 เลยเน้มเน้ม
มึงอยู่ไหนอ่ะ
ที่เดิมที่เดิมที่เดิม
อ๋ออยู่ข้างใน
ใช่ใช่ใช่กำลังเมาโอ้ย
แต่กูวิ่งไป
เมากระสุน
อ้าว
บนดาดฟ้า
เมาไหน เห็นละ ปืนกู
ดีนะ
เดวเดวเดว
เดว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 
เดวเดวเดว ไอ้เหี้ยแม่งยิงมาซะแม่นใช่ เสียงแม่งแบบอย่างแน่นอะ พร้อมกับความดีด
<laughs> เสียงแน่น แน่นจริงและดีจริงนี่
จริง
อ่ะตื่นพี่เหม่ง
นอนทำเหี้ยอะไร
เฮ้ย นี่ไงเรา
ไม่เมื่อกี้แม่งนอนอยู่หลัง
โอ้ยโอ้ไอ้เหี้ยเอ้ย แล้วมาดูแม่ง
หลังเหรอเห็นละ
ถือลูกซอง M1014 แม่ง วิ่งผ่ามางั้นได้ไงวะ
โอ้ยเหี้ยถ้าไม่โดนหลังยิงนะ
เอ้าไอ้เหี้ยยืนเป็นเพื่อนกูเลย หลู่เหี้ยนี่แม่งคนชอบอยู่เยอะ เฮ้ยไอ้ห่า
กูเข้ามาละ
โอเคกูลังเข้าไป โอ้ไม่โดนเหี้ยอะไรเลย ไปเลยโดนแมงปอกูกัดได้สัตว์ เอ้ยเต็มหัวครับ เอ้ย เอ้ย ไอ้ยา ไอ้ยา
อ้า
ไอ้ยา
อ้า แต่ว่าไอ้เหี้ยโผล่มาดิ
โอ้โอ้ มีปะวะมี
อืมมี
โอ้โห โอ้โห
เฮ้ย
ขวาไอ้สัตว์อ้าว
เอา ชนะซะแล้ว
ชนะเร็วจังอ่ะ
จริง
กูยังไม่ทันมันเลยนะ ไอ้เหี้ยเข้ามาแม่งจะแพ้แล้วไอ้สัตว์
โอ้
เฮ้ยมาละเดี๋ยว
ไม่เข้ามากลางเกมบ่อยจังวะ
ทำไมพวกเราเข้ามาแต่กลางเกมวะ
มันกลางเกมเหรอวะมันเพิ่ง300เองนะ หรือว่ามันแบบมันเริ่มพอมันพอเริ่มแบบเริ่มปุ๊บแล้วมันเอาเลย
นั่นเด อาจจะเริ่มปุ๊บเราแม่งเอาเลย
อ๋อเหี้ย กูประเดิมด้วย
โอ้
damage จากไฟไปละ2ตัว
มองไม่เห็นเหี้ยอะไรเลยเห็นแต่รั้ว โอ้โหแม่ง
<laughs>
เดินกันเป็นมด
เยอะจัด โอ้โหไอ้เหี้ยมันยิง มองไม่เห็นเลย
อ๋อเพื่อน โอ้ยพี่
ด็อกเตอร์อ้าว เออดองแล้วโอ้เข้ามาเต็มเลย
แจ่มแมว เยอะเยอะ โอ้โหเยอะเกินไม่ไหว
ไอ้เหี้ยบอยมันเล่นอะไรเนี่ย
บวย อะไรแล้วไอ้น้อง มันใช่เรื่องเหรอวะ
อืม
โอ้ยมึงจะเดินซิกไปซิกมาไม่อะไร
ตายซะ ซิกแซกซิกแซก
ควิกแสบเข้าเส้นน่ะ
เอ้าไม่ตาย ไอ้เหี้ยพลาด
โอ้ เอ
ชุบน้อ้ยไอ้เหี้ยหมอไอ้สัส
ย โอ้ยเฮ้ยกูต่อไม่ได้ เยอะเกินน่ะ
มันเล่นอยู่ตรงไหนวะน่ะ
กูเล่นอยู่ตรงซอกระหว่าง
มันไม่เห็น
A3 เนี่ย ท่านแน่กำลังชุบกันเลยนะครับพี่
หน้าเหมือนกัน
ใช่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 ไอสัตว์ CI 19เนี่ย
เฮียเจอ19ไอ้เฮีย
เฮ้ยเอ้ย CI 19 ว่ะ
แม่งเอ้ยปืนอะไรของมึงวะไอ้สัส
<laughs> อืม อันนี้
หลังเข้าหลัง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 
กำไส้ โอ้โหแม่งโลมาก
อยากเข้าไปเล่นใกล้กว่านี้มันปืนแม่งไม่อำนวย
วิ่งยัดแม่งเลย แน่นำมาเป็นซ่อน
นอนทำเหี้ยอะไรนะ
เออไอ้สัตว์ สวยเพื่อน ระเบิดไฟของท่านนั้นช่วยชีวิตผมไว้ไหนวะ
เออ หลังกำแพงนั่นแหละ
นั่นไงอีหานั่นน่ะ
นี่อยู่นี่เลย
เดี๋ยวว่ามัน
บินอ้อมโลก ไหนมีใครไหม มันยิงตูดมึงไงไอ้สัตว์ <laughs> นี่ไง
โอ้ยไอ้สัตว์เอ้
ไม่ตายเหี้ย
ย
โดนอะไรวะ
แม่งอยู่ในไซส์ของตัวเมื่อกี้ ไปเกิดที่มึงนั่นแหละไปด้วยกันไปได้ไกล
อยู่สแกนจากไหนวะ ออกขวาดีกว่ากูว่า
แฟต
ไอ้เหี้ย ในบ้าน ในห้องอะ เออเพื่อนได้ละเอ้ยมันก็วิ่งมาชุบก่อนไอ้สัตว์
มันวิ่งไม่สนใจกูเลยวะน่ะไอ้เหี้ย
โดนพวกกูแน่ไอ้สัตว์เล่นแง่เจอแง่
เป็นไงมึงเจอกูแน่ ก็ลากยาวๆไง
ออกมาทำเหี้ยอะไร
โอ้ย เจ๊ เอาคืนไปมั่งไอ้เหี้ย โอ้ย ตายเอาไว้แมงปอ
ตายละ
ไอ้แมงปอแมน
แมงปอนาย
<laughs>
เฮ้ยหลัง
กูตายละ
เอ้า วิ่งอย่างโยเยะเลยข้างล่าง
ครับมึงปล่อยแมงปอทอดก่อน เฮ้ยมีเหรอวะเหมือนมีเว้ย โอ้
มี
เอ้ยยังไรแล้วโอ้อะ กูไป
ผมสแกนกัน
เปลี่ยนแม็กโชว์มันเนี่ย
โอ้เฮียอะไรสั่นเต็มหน้ากูเลยวะโอ้โหไม่รู้เรื่องเลย
ตายแล้ว อืม
โอ้ยเอาเอดึกให้ได้ให้เอดึกได้มันก็จบแล้ว
ใช่แค่A1ได้ก็จบแล้วกูสาดเลยกันมั่ว อ่ะลุก อ้าวอะไรวะโอ้ โอ้โอ้ย นี่มันนัว เอ้ยไม่ตายเว้ย เอ้ยเอ้ยเชี่ยอะไรอ่ะ
เอ้า
อ๋อไอ้สัตว์เอ้ยมันอยู่หลัง cover
เอ้า ไอ้เฮียนี่ไม่ตายสักที เอา RPG ลุมยิงมันดิไอ้สัตว์ ไอ้เฮียโล่แม่งไม่ตายสักทีไอ้สัตว์เอ้ย
เออถ้า RPG แม่งไม่น่ากันได้นะ ตุ้มกระเด็น
มันก็กันได้อยู่นะแต่มันต้องไล่ดอกอยู่